สำหรับคนที่เข้ามาหน้า YouTube แล้วไม่รู้จะดูอะไรให้พิมพ์ช่องคิมจีฮุนนี่พิมพ์ตามผมเลยนี่นะตามนี้เลย แล้วพอพิมพ์เสร็จปุ๊บให้ไปที่ตัวกรองกดหาช่อง นั่นแหละไอตัวโง่ๆนั่นแหละกดเข้าไปเลย ตอนนี้นะครับก็มีคอนเทนต์หลายคอนเทนต์ให้ไปดูเลยครับไปดูกันได้เลย ใครสนใจก็อย่าลืมกด Subscribe และติ๊กกระดิ่งไว้ด้วยนะเอาละครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ทุกอย่างคือคอนเทนต์ครับ <laughs> หลายๆคนก็น่าจะไม่เคยเห็นผมเล่น Dead by นะครับซึ่งก็ไม่เคยเห็นแหละขนาดกูยังไม่ค่อยเล่นเลย อะไรกันครับเนี่ย ก็จะมาทำให้ทุกคนได้ประจักษ์กับฝีมือการตีของผมนะครับว่าแม่นขนาดไหนเดี๋ยวทุกคนได้เห็นทุกอย่างคือคอนเทนต์ครับ everything is content จากเกมนี้นะฮะทุกคนจะได้เห็นฝีมือ <laughs> เย้ยทุกคนรู้จักเอ่อ Trapper ที่ไม่ใช่ trap ป่ะครับ <laughs> ซึ่งไม่ใช่กูแน่นอนกูต้องใช้บ้างไม่ได้เฮีย แต่ผมอาจจะไม่ได้ใช้แบบเยอะขนาดนั้นคือไม่ค่อยได้เล่นฆาตกรเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับเรื่องจริงที่น่าเศร้าเพิ่งอัพ เพิ่ <laughs> งอัพ perk ฆาตกรไปแค่ห้าถึงเวลเวลห้าเองปลดล็อกแค่สองช่องตอนนี้ก็ไปเล่น sur ซะส่วนใหญ่ sur อย่าว่าแต่ sur เลย sur ก็เล่นแบบนิ่งเดี๋ยวอุ้ยมาแล้ว กระท่อมโลหิตกูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนหรอกนะแต่ในเมื่อมันมาแล้วก็ต้องเอาไว้สะสมสิ วางแถวนี้ได้ไหมแอบแอบนะ นี้ แอบไว้เปาะ เออ มีแท็บตรงนี้ครับก็วางแม่งตรงนี้เลย <laughs> หน้าด้าน <laughs> ฆาตกรสายรีบเครื่องแถวนี้ไม่น่ามี น่าจะไม่เกิดกันไกลอยู่ อืมอยู่ไหนแล้วน่าจะพูดมนุษย์กูก็มนุษย์นี่หว่าแค่เป็นฆาตกรโรคจิต แต่ฆาตกรก็มีหัวใจโอ้โหแม่งเสร็จแล้วเครื่องนึงกูมัวแต่พูดเนี่ย ไปเว้ยไปเว้ยเครื่องนี้เพิ่งเสร็จแหละเอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้ โหสามตัว ว่าไงจ๊ะหนูหนูน้องน้องเอ้ยเอาไอ้โล้นก่อนเลยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเออมึงจะจะสะจะเจ็ดสิบสองชั่วโมงสามสิบเอ็ดวินาทีเหรอฮะ กูพูดอะไรวะ ช่างมันเถอะ ตายไอ้โง่ล่วง มานี่ไอ้โล้น ไปฮะพาไปอ้อย เอ้ยข้างหน้ากูเห็นนะโว้ย อย่ามาซ่อม โง่ หลุดไปดิไอ้เหี้ยเนี่ยหลุดไปดิ หลุดยังเนี่ยเออหลุดแล้ว มึงยังเยนี่อีกเหรอ เอ้ยเอ้ย เย้ย มึงอย่า มึงอย่าเนียนอย่าเนียนกูกูอุ้มก่อนละ ไม่ไว้ใจแล้วพวกมึงเนี่ยพวกมึงนี่ไว้ใจไม่ได้นะ ไปไป โง่โง่เหยียบให้หมดเหยียบให้หมด เหยียบให้หมดอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกไปอยู่ไปอยู่ ไปไหนวะ อ้าว มึงช่วยแล้วเหรอ มึงใจกล้าเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บสี่ครับเจ็บสี่แต่วันนี้เจ็บสี่ว้ายโอ้ยเชี่ยตกใจฆาตกรตกใจดำกุยเลย จะจกใจทำไมอ่ะ ไปไปไป มึงเหรอมึงมึงมาล้อหลอกกูเหรอฮะฮะมึงล้อหลอกกูเหรอ อ้าวพาเพื่อนสวยหรือเปล่าอ้าวเล่นไม้เล่นไม้ยังไงหนุ่มเออกูกูกระทืบกระทืบทิ้งอะไรขึ้นบนขึ้นบนลงล่างยังไงยังไงต่อยังไงสิ มาดิมาดิฮะฮะมึงจุกคิงเหรอ เอ้ยกูกระทืบหมดอะมึงเล่นมึงเล่นไม้โง่มากนะกูพูดเลยตรงๆพูดจากใจเลยนะ มึงเล่นไม้ได้โง่เกิน บางทีอะมึงยังไงเล่ายังไงเล่ามึงอย่าเยอะอย่าเยอะไปไหนมานี่เหี้ย ฮะกวนตีนเหรอเออโอเคได้อยู่ได้อยู่ กูวางไว้ข้างๆแล้วกันนะเดี๋ยวนะ มึงซ่อมเหรอมึงกล้าซ่อมเหรอมึงเรียกตีนใช่ป่ะ มึงเรียกตีนใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไอโลนะเก็บไว้ก่อน เอานี่ อ่า เอ้ยโดนยังโดนยังโดนไอ้ซัดยังโดนไอ้ซัด อ่ามึงข้ามมึงข้ามหรือเปล่า จะจุกคิงกับพี่อ่ะน้อง มึงมึงมึงข้ามไม่ได้ละ เอ้ยมันเจ็ดสองมันเจ็ดสองชั่วโมงสามสิบแปดวินาทีเอ้ยมันเล่นไม้กูกระทืบดิคุยไม่ได้ไปไหนหรอกมึงอะตรงนี้แหละผมตีแล้วปล่อยครับตีแล้วปล่อยตีแล้วปล่อย แต่ตัวนี้ปล่อยไม่ได้ยังไม่ขึ้นเฟสเลย ฮะฮะไปไหน อย่าหนีดิครับน้องชายไม่มีไม้นะน่ะ เอ้ยเอ้ยเย้ยอ่าล้อหลอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งยังไง ยังไงล่ะอ้าวโง่โง่มัวล้อหลอกเล่นอะไรเล่นอะไรคิดบ้างดิคิดบ้างดิโง่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนที่ซ่อมอย่างเนี้ยอ่าอ่าอ่ากูเห็นกูเห็นไม่ต้องแอบ ไม่ต้องมาเนียน อ่าเรียบร้อยนะ ไม่แต่มีคนอยู่ใกล้ๆนั่นไงเห็นละ มึงวิ่งเข้าบ้าน วิ่งบ้าน ล้มมึงล้มแทนล้มแทน ล้มแตะล้มแตะ เออล้มดิล้มดิโง่เอ้ยมานี่ ตัวปัญหา ล้อหลอกตัวล้อหลอกเนี่ยเนี่ย ไป กูว่าเดินตามมึงต้อยต้อยไม่เห็นหรือไงครับฮะอีบ๊อบอีผมบ๊อบเอ้ย มีใครจะอุ้มไหมมีใครจะอุ้มไหม อีนี่หน้าตายแล้วมั้งเนี่ยตายยังวะหรือขึ้นเฟสแรก เออเฟสแรกเฟสแรก อันแน่ เอ้ยเอ้ยเพื่อนมึงคนนึง ไม่ให้เล่นแล้วไอ้ตัวล้อหลอกไม่ชอบ ไอ้ตัวล้อหลอกผมไม่ชอบเว้ย ไอ้ตัวล้อหลอกผมไม่ชอบว่ะ อันน่ะใคร จริงเปล่า ไอ้โง่โง่อีกแล้วอืมมานี่มานี่ฆาตกรไอ้ไม่ใช่ <laughs> ไอ้ผู้รอดชีวิต ไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่ายังไม่พลาด แต่ก็หลายช็อตอยู่นะเมื่อกี้ อายอยู่แต่ผมยังไม่ได้กระทืบเครื่องเลยนะ เดี๋ยวเก็บมัน นะกูกูตั้งที่เดิม <laughs> เออได้ผลได้ผล แท็กติกนี้ได้ผล ไปหนึ่งไปหนึ่งไอ้ซัดไปหนึ่ง เอ้ยตรงนี้ เอาตรงนี้เลย มึงอย่าอย่าให้มีที่เล่นครับไอ้พวกนี้ ยิ่งเล่นยิ่งอันตราย กูเล่นไม่ค่อยเก่งด้วย กูเดินผ่านป่าวะ เก็บแถบครับ ไปไว้ที่ที่แม่งจะจูกอะไปไว้ในที่ที่แม่งจะจูกกันอะ อะไรอ้าวกูจะเจอกูจะมา <laughs> กูจะใจตรงเฉยมานี่ มานี่หนู ไปที่ที่แม่งจะจูกอะไปที่ที่แม่งจะจูกอะ เออไปที่ที่แม่งจะจูกอะมานี่ มานี่เลย ไป ไปนะไปอ่ามีคนเหยียบมีคนเหยียบไปแล้วครับอันนี้ใครเอ่ย เออลงลงง่วง มึงก็ยังจะติดกับที่เดิมเนาะไปไปช่วยไปช่วย ไปช่วยกูจะแขวนช่วยไป เฮ้ยติดเสา มึงอะไรเนี่ยฮะ มึงจะเดินวนทำไมกูเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอไอ้โง่ฮะ เพื่อนเล่นเหรอมานี่ดิไอ้โลน แหมเดี๋ยวก็ตบคว่ำไอ้เวนล้อหลอกจังคลิปนี้คลิปตันคำหยาบคายเยอะเลยนะครับ กูไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นมึงจะจู้ตรงนี้มึงโดน เฮ้ย มึงอยู่แถวนี้อ่ะอ่าเล่นไม้ ได้ดิ มึงล้มไปแทนแล้วกัน มึงล้มไปล้มไปล้มไป กูไม่ประนีประนอมด้วย มึงมานี่ ว่าไง ว่าไงมานี่ ผมไม่ปล่อยครับผมเล่นไม่ค่อยเก่ง มานี่มานี่มานี่ ไม่ร้องไม่ร้องดิไม่ร้องเออไม่ดิ้นเด็กดีหน่อย เออ ฝืนไปเดี๋ยวขอทืบไม้รอ ตายเรียบร้อยหมด เย้เกียร์แท็บตัวเองย่า <laughs> โอเคได้อยู่ ถือว่ารอดถือว่ารอดอยู่ครับถือว่ารอดอยู่โอ้ยเครียดดีนะได้เล่นฆาตกรนี่ไม่ไม่เนี่ย อย่าแกเก็บหมดอ่าฆาตกรพร้อมกับมีดสปาร์ตันของเขาเก็บไปหมดเลยครับ